สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ของชาวราศีพิจิกนะคะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าเลยนะคะ ขออภัยที่คลิปวันนี้ในคลิปเดือนนี้นะคะมาช้านิดนึงนะแต่ก็มาแล้วแหละนะคะเดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการดูนะคะจากปกติอาจารย์จะวางไพ่12ภพ12 เรือนนะคะเดี๋ยวมาวันนี้จะดูอีกแบบนะคะดูแบบเจาะลึกเป็นทีละเรื่องไปเลยนะคะชัดเจนกว่านะคะ โอเคเรามาเริ่มกันนะคะตอนแรก ขออภัยไม่ใช่ตอนแรกก่อนอื่นขอดูเรื่องของพลังงานนะคะปัจจุบันของชาวพิจิกในเดือนเกิดนี้หน่อยนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะ The Emperor นะคะ Six of Swords นะคะแล้วก็ Five of Swords นะคะเดือนนี้นะคะเรื่องที่ดีก็ดีดีเรื่องที่คุณอาจจะต้องทำใจก็นะก็ต้องทำใจเอาไว้หน่อยนะคะคุณจะมีโอกาสเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่งเรื่องของหน้าที่เรื่องของชื่อเสียงต่างๆนะเข้ามาแบบปังๆเลยนะคะเน้นๆเอากันตั้งแต่วันที่1นะคะวันที่1พฤศจิกายนเลยนะคะ1ถึง10นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาคุณเข้มแข็งมากนะคะคุณได้ไพ่ Emperor แบบนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเรื่องของโอกาสเรื่องของผลประโยชน์นะคะจะเข้ามาเต็มๆนะคะบางคนจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะไพ่เดินทางขึ้นมาทั้ง2ใบเริ่มแต่ต้นเดือนเลยนะคะ Emperor ก็เดินทางหรือว่ามีการสัมพันธ์กับต่างชาติต่างประเทศนะคะการเดินทางอาจจะเกิดขึ้นประมาณกลางๆเดือนก็ได้นะคะ Six of Swords นะคะหรือว่าคุณอาจจะได้โยกย้ายนะคะหรือว่างานทำให้คุณต้องเดินทางบ่อยการเรียนทำให้คุณต้องไปนู่นมานี่นะคะแบบนี้บ่อยๆก็ได้นะคะได้ทั้งเดินทางใกล้เดินทางไกลนะคะแล้วก็ส่วนปลายเดือนนะคะส่วนปลายเดือนตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปนะคะคุณได้ไพ่5ดาบแบบนี้นะคะดวงจะอ่อนนิดนึงนะคะช่วงต้นเดือนดวงแข็งมากเลยพอปลายเดือนไปดวงอ่อนนะคะอ่อนในลักษณะที่เรียกว่าทำไมมันมีแต่คนมาเอาเปรียบคุณก็ไม่รู้นะคะแล้วพอเขาเอาเปรียบเราคุณสู้กลับเขาไม่ได้ด้วยนะเหมือนคุณงัดข้อเขาไม่ได้นะคะคุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงต้นเดือนสนับสนุนดีมากพอปลายเดือนพอเราทำผิดอะไรนิดนึงนะหันมาแบบขบฏขยี้เราทันทีเลยแบบนี้นะคะทำใจไว้นิดนึงนะคะแล้วก็อย่าพยายามไปสู้ตอบนะคะไพ่5ดาบได้ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยคุณสู้ต่อไปนะคุณจะยิ่งเรียกว่าคุณจะยิ่งเพลี่ยงพล้ำกว่าเดิมนะคะวิธีจัดการเวลาได้ไพ่5ดาบแบบนี้ก็คือพยายามประนีประนอมนะคะพยายามแบบลดความเสียหายให้ได้มากที่สุดนะคะใช้ชีวิตแบบเงียบๆนิดนึงอย่าไปแบบกระเริกออกหน้าออกตาอะไรมากนักอย่าไปโพสต์อย่าไปแสดงความเห็นมากนักนะคะอยู่ในพื้นที่ของเราไปนะคะนะความเสียหายต่างๆจะลดน้อยลงใครมีปัญหากับผู้ใหญ่นะจะผู้ใหญ่ในที่ทำงานผู้ใหญ่ในบ้านก็ตามที เลือกแบบเลือกนิ่งเลือกเงียบนะคะนะเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ พลังงานประมาณนี้นะคะชาวพิจิกนะคะ มาต่อกันนะคะด้วยการลงลึกในเรื่องของการงานเลยนะคะการงานชาวพิจิกนะคะจะเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤศจิกายนนะ ไพ่ Death นะคะไพ่ Nine of Cups นะคะแล้วก็ไพ่ The Fool นะ การงานนะคะ น่าจะมีเรื่องของการเดินทางโยกย้ายปรับเปลี่ยนเรื่องของการงานบางคนไปได้ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะถูกซื้อตัวถูก offer อะไรดีๆนะคะก็จะได้ย้ายไปแต่บอกเลยนะบรรยากาศการย้ายนะคะคนรอบข้างคนรอบตัวเพื่อนเก่าเจ้านายเก่าไม่ค่อย happy กับคุณสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคุณก็จำเป็นต้องไปนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปใครที่ทำงานอยู่ที่เดิมอันนี้ระวังเรื่องของความเสียหายนะคะการดีลกันแล้วมันไม่สำเร็จนะคะหรือว่าคุยกันแล้วปรากฏว่าอ้าวคนละทิศคนละทางโดนคว่ำดีลโดนยกเลิกงานได้นะก็จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนะคะพอเข้ากลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ Nine of Cups นะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆจะเริ่มมีตัวเลือกต่างๆเข้ามาให้คุณมากขึ้นละนะคะคุณอาจจะมีโดน offer หลายๆที่พร้อมๆกันนะคะหรือว่างานคุณคุณจะเริ่มสบายขึ้นเพราะว่าเหมือนคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แบบเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็เลยเบาแรงลงในช่วงกลางๆเดือนนะคะอาจจะได้มีปาร์ตี้ไปงานเลี้ยงไป entertain ลูกค้าแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ไพ่เดินทางยังคงขึ้นอยู่นะคะนะก็น่าจะมีการเดินทางตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงปลายเดือนเลยแหละนะคะ บางคนจะมีเรื่องของลูกน้องนะคะได้ลูกน้องใหม่เข้ามาช่วยงานนะคะหรือว่าต่อให้เป็นลูกน้องเก่าแต่ว่าไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าก็ตามทีไพ่ The Fool แบบนี้มันบอกว่าให้คุณระมัดระวังความเลินเล่อความไม่ค่อยรับผิดชอบของเด็กๆบริวารเอาไว้ด้วยนะคะระวังความเสียหายหรือบางทีมันแบบเด็กมันเลินเล่อเด็กมันไม่ได้เตรียมตารางงานเอาไว้ดีๆนะคะอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างต้องตามงานนะคะ การงานประมาณนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของการเรียนนะคะการเรียนนะคะน้องๆจะเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤศจิกายนนะ การเรียนคุณนะคะ Page of Wands นะคะ Eight of Wands นะคะแล้วก็ The World นะคะการเรียนนะคะจะไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะคุณค่อนข้างขยันนะคะค่อนข้างขยันนะแล้วก็บางคนจะมีเรื่องของการเรียนเสริมเรียนเพิ่มลงเรียนอะไรต่างๆเพิ่มด้วยเน้นๆไปที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาตินะคะบางคนอาจจะแบบไปฟิตภาษาเพิ่มนะอุ้ยหนูอยากจะเรียนภาษาสเปนภาษาอิตาลีภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่ไม่เคยเรียนก็จะมีการเรียนตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ บางคนที่มีเรื่องของการขอทุนไว้อะไรและอะไรไว้แล้วอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะภายในสิ้นเดือนนี้แหละนะคะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปแลกเปลี่ยนนะคะ โอเคมาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะการเงินชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้างคะในเดือนเกิดนี้ Five of Cups นะคะ Queen of Cups นะคะ The Wheel of Fortune นะ การเงินนะคะ ช่วงต้นเดือนนะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นะคะ ด้านการเงินนะ เสียเงินโดยใช่เหตุ หรือบางทีไปซื้อไปช้อปปิ้งไปจับจ่ายอะไรบางอย่างมาแล้วปรากฏว่าอ้าว ของมันไม่คุ้มนะคะ ไม่สมกับที่ราคามันถูกเลยนะคะ รู้งี้ซื้อของแพงดีกว่านะคะ บางคนอาจจะต้องแบบเสียเงินมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้เต็มใจจะจ่ายนะคะ แต่พอกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วการเงินเริ่มดีขึ้นนะคะขึ้นหลังวันที่ 10 การเงินจะดีขึ้นนะคะ Queen of Cups แบบนี้แต่ว่าจะมีเรื่องของการทำบุญนะคะหรือว่าการใช้เงินเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นเข้ามานะคะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้คุณลำบากนะคุณช่วยได้ ก็ตามอัตภาพของคุณก็แล้วกันบางคนนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงเข้ามาช่วยคุณ support คุณด้านการเงินด้วยนะคะอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ทำให้คุณแบบสบายตัวขึ้นก็แล้วกันนะคะ หลังวันที่ 20 เป็นต้นไปนะคะไพ่ดีเลยทีเดียวนะคะคุณจะมีโชคนะคะมีโชคลาภเข้ามานะคะ The Wheel of Fortune แบบนี้นะคะดังนั้นงวดเอาเป็นว่า ลองเสี่ยงโชคเอาไว้บ้างนะคะสำหรับงวดวันที่1ธันวาก็แล้วกันเนาะเพราะว่าโชคก็น่าจะยังอยู่นะคะบางคนจะมีโชคในลักษณะที่เรียกว่าได้ของขวัญของฝากได้โบนัสนะคะได้เงินก้อนนะคะได้อะไรเข้ามาแบบฟรีๆแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ การเงินประมาณนี้ขอดูเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะสุขภาพชาวพิจิกจะเป็นยังไงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ สุขภาพคุณนะคะ Two of Swords นะคะแล้วก็ Strength นะคะจริงๆโดยรวมร่างกายค่อนข้างแข็งแรงแต่ทีนี้จุดที่ต้องระวังก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะปัญหาการมองเห็นปัญหาดวงตาหรือว่าง่ายๆบางคนก็อาจจะแค่แบบสายตาสั้นมากขึ้นสายตามีการเปลี่ยนแปลงนะคะมองอะไรเบลอๆไม่ค่อยชัดนะคะหรือว่าบางคนอาจ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแบบระบบประสาทระบบหูนะคะการได้ยินนะคะการแล้วก็เจ็บคอนะคะพูดไม่ค่อยชัดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ส่วนอื่นของร่างกายแข็งแรงดีนะ สุขภาพประมาณนี้แล้วต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะความรักชาวพิจิกจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ Ten of Cups นะคะ Two of Wands นะคะแล้วก็ Two of Swords นะคะ เดือนนี้ความรักนิ่งๆอ่ะไม่ค่อยมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าก็อยู่เป็นโสดอยู่กับครอบครัวอยู่กับพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย happy ดีนะคะไม่ต้องมีใครก็ได้อะไรก็ได้นะคะแต่จะมีชาวพิจิกบางคนคุณอาจจะไปชอบใครบางคนที่เขามีครอบครัวหรือว่ามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าดูแล้วสถานการณ์ความรักมันก็ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอ่ะอีหลักอีเหลืออยู่นะคะถ้าคุณแอบชอบใครหรือว่าแบบแอบมีใจให้กันและกันอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนเดือนนี้ยังหาทางออกกับเรื่องนี้ไม่ได้นะคะคุณก็ใช้ชีวิตเป็นโสดของตัวเองต่อไปก่อนนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะคนที่มีคนคุยเดือนนี้คุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ Strength นะคะ แล้วก็ Ten of Cups อีกแล้วนะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ หรือ Eight of Coins นะคะ ดูเหมือนว่าถ้าคุณกำลังคุยอยู่กับคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้ก็ส่วนใหญ่คุณ คงต้องมีความสุขกับการอยู่ตัวเองคนเดียวก่อนนะคะ ดูเหมือนสถานการณ์ยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนหรือเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ ถ้าคุณคุยแบบคุยชิวๆคุยขำๆนะคะ คุณก็น่าจะคุยกับคนนี้ต่อได้นะคะ ระวังพฤติกรรมตัวคุณนิดหน่อยว่าบางทีคุณอาจจะไปเหมือนกับไปคุณเหมือนคุณไปบังคับอะไรเขาบางอย่างอะนะคะ หรือว่าบางทีไปแสดงความ เป็นเจ้าของแสดงความไม่น่ารักอะไรบางอย่างเหมือนเราแบบเป็นแค่คนคุยนะ แต่เราแสดงตัวเป็นแฟนหวงเขาอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นั่นก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ ไปกดไลค์กดใจไปตามยายคนนั้นทางนี้ทำไม คือบางทีคุณทำเกินเหตุไปหน่อยนะในเดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณกับแฟนนะ โอเค Knight of Coins นะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ The Magician นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะ แฟนคุณเดือนจู่ๆเดือนนี้อาจจะมีเกิดไอเดียอะไรบางอย่าง อุ้ยพี่จะไปทำไอ้นู่น อุ้ยฉันจะไปทำไอ้นี่ ฉันจะแบบไปเริ่มงานใหม่ จะไปแบบลองลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งไอ้เรื่องนี้นะคะ บางทีมันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ จะทำอีกแล้วเหรอ คิดดีแล้วเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางทีคุณอาจจะมีการเรียกร้องให้แฟนคุณเนี่ย อย่าพึ่งไหม รอไปก่อนดีหรือเปล่า ลองคิดทบทวนอีกรอบดีไหมอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าเขาฟังคุณไหมเขาไม่ค่อยฟังคุณหรอกเขาเชื่อตัวเองนะคะ เรื่องนี้นะคะ คุณก็เลยแบบมีเรื่องแบบหงุดหงิดจุกจิกใจกันนะคะ <laughs> มีเรื่องบ่นกันบ่อยเลยทีเดียวแหละนะคะ ก็ บ่นนิดๆหน่อยๆก็พอนะ อย่าเยอะนะคะ ถ้าเยอะเดี๋ยวเขาจะไม่อยากอยู่กับเรานะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนเดือนเกิดนี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คิดปรารถนาสิ่งใดก็สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วกันเนาะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมาก พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย